นะเอาละครับนะคราวนี้ ก่อนจะเข้าเรื่องต่อไปนะครับก็ขอพูดนิดนึงนะครับอ่ะสำนวนสักนิดนึงก่อน so far as acting is concerned นี่คลิปที่เท่าไหร่แล้วนะ สามสิบห้านะครับ so far as acting is concerned สรพงษ์ has no equal อันนี้ก็ฝากสำนวนนี้ที่ออกสอบ เข้ามหาวิทยาลัยเหมือนกันนะครับหรือไม่เข้ามหาลัยนักเรียนคนไหนทำงานหรือกำลังเรียนมหาลัยก็น่าจะใช้ประโยชน์ได้เพราะ equal เนี่ยแปลว่าเท่ากันใช่ไหมครับ equal equal คือเท่ากันเพราะหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า equation นั่นเองนะครับ equation ก็คืออะไรอยู่แล้วครับ เอางี้ว่าเอาเป็นอะไรเดียเอา เป็น equity ดีกว่านะเอาแบบผู้ใหญ่นิดนึงเดี๋ยวจะหาว่าเด็กไป equity เนี่ยนะครับ นั่นก็คือความทัดเทียมกัน equity ความทัดเทียมกันหรือถ้าใครชอบลงทุนตอนนี้หลายคนก็กระแสลงทุนหุ้นเยอะเหลือเกินก็คือพวกหลักทรัพย์เหมือนกันหุ้นนะครับ equity ก็เป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งของคำว่าหุ้นนั่นเอง นะนะครับเอ่อหรือแปลว่าผลตอบแทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผลตอบแทนนะครับที่เราเรียกว่าค่า พี อี เคยเห็นไหม พี อี ratio E ก็คือ equity ก็คือผลกำไรผลตอบแทนนะครับ นะหรือก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่นะครับช่างมันคืออาจารย์ทีก็ไม่แม่นเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวเลขพวกนี้เป็นคำที่สะกดจริงๆแล้วการลงทุนอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ที่ภาคปฏิบัติมากกว่า มันจะย่อมาจากอะไรช่างมันเถอะ ขอให้เราใช้แล้วมันได้ประโยชน์จริงๆแล้วกัน equity คือหุ้นเอาง่ายๆครับ equal แปลว่าเท่ากันนักเรียนลองเดาสิ so far as acting is concerned concern ปกติแปลว่านำเข้ามาเกี่ยวข้อง รู้จักคุณสรพงษ์ชาตรีใช่ไหมครับ อันนี้เราถือว่าเป็นดารารุ่นเก่าแล้วนะครับอยู่มานานมากๆเนี่ยฝีมือจริงๆนะอยู่มาผมเล่นตั้งแต่อาจารย์ยังจำความได้เลยครับนะสมัยก่อนเมืองไทยก็จะไล่มาแล้วมิตรชัยบัญชาแล้วเสียชีวิตไปเล่นอินทรีแดงนะครับตกเฮลิคอปเตอร์เจ็บนะครับแล้วก็คุณสมบัติคุณกรุงศรีวิไลนะครับนะสรพงษ์ชาตรีนะครับทูลหิรัญทรัพย์แล้วก็รุ่นหลังๆรุ่นสุดท้ายที่จะเป็นเขาเรียกคู่พระคู่นางก็คือคุณสุดท้ายก็คือคุณจินตลากับคุณสันติสุขจากนั้นก็คือดาราใหม่ๆปนกันมั่วไปหมดแล้ว คือโลกมันเปลี่ยนไปไง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่เราเห็นว่าดาราหลายคนก็ยังเล่นหนังอยู่และดังคุณสรพงษ์เล่นเยอะมากเลยพระนเรศวรก็เล่นนะครับหลายๆเรื่องก็เล่นนะครับ นะ นะอ่ะลองแปลประโยคนี้ให้ฟังสิแปลว่าอะไรครับ นะ so far as อยากให้ดูสังเกตคำว่า so far as concern สำนวนไทยตัวนี้ก็จะแปลว่า ในบอกว่าอะไรเมื่อเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ฮะ so far แปลว่าไกลออกไปขอบเขตของมัน so far as acting is concerned แปลเป็นไทยก็คือ ในเรื่องของการแสดงแล้ว เข้าใจไหมครับเวลาเจอ so far as acting is concerned ในเรื่องของการแสดงแล้วนั้นคุณสรพงษ์นั้นไม่สรพงษ์สรพงษ์ has no equal คืออะไรครับ ไม่มีใครสู้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นถามว่า has สำนวนว่า have no equal สำนวน to have no equal อาจารย์อยากจะฝากเอาไว้นิดนึงนะครับตั้งใจดีนะครับมีความหมายว่าไร้คู่แข่ง นะไร้คู่แข่งนะครับ นะหรือไม่มีใครที่สามารถจะมาทัดเทียมกับเราได้ ซึ่งในชีวิตจริงไม่มีหรอกครับ นักเรียนอาจจะไร้คู่แข่งช่วงหนึ่งแต่มันต้องมีคู่แข่งขึ้นมาท้าชิงตลอดเวลา ก็เหมือนเดิมครับอนิจจังทุกขังอนัตตา นะครับยกตัวอย่างที่นักเรียนเห็นนะครับนะอย่าง Microsoft ที่ว่าแน่ๆนะครับ นะ Explorer ที่แน่ๆเดี๋ยวนี้ Explorer ก็เป็นแค่ทางผ่าน คนก็มาหา Google Google คิดว่าแน่ๆล่าสุดนี้กำลังมีคดีฟ้องร้องกับ Facebook อยู่ ถูกไหมครับ นะเพราะรัฐบาลอเมริกาบอกว่า Google กำลังตรวจสอบเป็นละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของคนหรือเปล่า เช่นเวลานักเรียนใช้มือถือ Google จะระบุทันทีว่านักเรียนอยู่ที่ไหน ถูกไหมครับ Facebook ก็เอาไปเล่นเรื่องนี้ เพราะเล่น Facebook เราเขาไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน เห็นไหมครับเดี๋ยวนี้ฝรั่งก็สู้กันอย่างนี้ ใช่ไหมนะครับจะรู้อยู่ไหน Gmail นี่คือนี่คือในโลกพวกนี้คุณโรงเรียนเราไม่เคยสอน แต่เขากำลังสู้กันนั่นคือสิ่งที่ Facebook กำลังท้าทาย Google ขึ้นมานะครับ Google เมื่อก่อนเขาบอกว่า Google เนี่ยเปิดผู้คนส่วนใหญ่เข้า Google แล้วเล่น Google อยู่ประมาณสามชั่วโมงโดยเฉลี่ย เดี๋ยวนี้ Google เล่นถึงสามชั่วโมงไหมครับ นักเรียนแช่อยู่อะไรหมดเลยครับ Facebook ถูกไหมครับนะเพราะนั้นเนี่ยเราถึงบอกว่า เดี๋ยวนักเรียนก็จะเห็นว่าแต่เดี๋ยว Facebook ก็ต้องมีคนมาสอย เพราะหลายคนก็เริ่มเบื่อแล้วถูกไหม เริ่มเบื่อแล้วใช่ไหมเริ่มเบื่อแล้วบางคนเริ่มเบื่อแล้วนะเพราะนั้นถึงบอกว่า เนี่ยเรา has no equal ได้อยู่ช่วงหนึ่งนะครับ เราอย่าประมาท เราต้องพร้อม switching คือเปลี่ยนตัวเองตลอดเวลาถ้าเรื่องนี้มีคนรุ่นใหม่ก็มาสู้เราก็เก่งกว่าเราก็ต้องเข้าใจอย่าไปอย่าไปฝืน คลื่นลูกใหม่มันก็แซงคลื่นลูกเก่านักเรียนก็แต่นักเรียนสามารถเปลี่ยนลูกคลื่นได้ไง เหมือนเล่นเวฟอะเลยใช่ไหมแล้วก็โดดปุ๊บมาอยู่อีกคลื่นหนึ่งแล้วก็คว่ำ <laughs> นะแต่จะเปลี่ยนคลื่นก็เห็นว่าเวลาเราจะเปลี่ยนคลื่นจากคลื่นหนึ่งไปอีกคลื่นหนึ่ง มันก็ยังเป็นเรื่องของการโต้คลื่นอยู่ นักเรียนเห็นว่านักมวยไทยเวลาที่ไปต่อยโอลิมปิก ชนะเหรียญทองพวกนี้ก็มักจะเป็นนัก นักมวยไทยที่ ค่อนข้างจะมีตำแหน่ง คือสิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกบอกก็คือว่าเวลานักเรียนเนี่ย นักเรียนจะไปแข่งขันหรือเวลาคนเอ่อเพื่อนๆหรือน้องๆพี่ๆที่ดูคลิปอยู่เนี่ยเวลาเกิดอยากจะสวิตช์อาชีพตัวเองอะ สวิตช์อาชีพตัวเองจากเบื่อแล้วทำงานนี้ไปอีกอาชีพนึง พยายามหาอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ตัวเองถนัดดั้งเดิม อย่างเช่นสมมติอาจารย์เป็นอาจารย์กวดวิชาอาจารย์ก็ควรจะเกี่ยวกับการปรึกษาการใช้สมองให้อาจารย์ไปทำกับข้าวขายอย่างเงี้ย เฮ้ยแถวบ้านเห็นขายกับข้าวดีทำมั่งอันนี้ก็ โอกาสแพ้เยอะ อย่าลืมนะครับเวลานักเรียนเกิดคือสิ่งอาจารย์ว่านักเรียนทุกคนในห้องนี้ต้องเจอ โตๆขึ้นไปจะเจอช้าเจอเร็วทำไปถึงจุดหนึ่งมันตัน มันเบื่อ อยากจะเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนแบบโดดโลกไปเลยเพราะเวลาเราเปลี่ยนเรามักจะมองโลกในแง่ดี เดี๋ยวคงรุ่งเปิดร้านส่วนใหญ่บอกขายดีแน่นอนเห็นปิดกระนาดเนรนาดเลยครับเพราะปัจปัจจัยในโลกเนี่ยเขาเคยบอกว่าเราคุมได้หลายอย่างเวลาเราคุมได้ ของเราเราคุมได้เงินเราคุมได้ จะใช้จ่ายเท่าไหร่ได้ เงินคุมได้เวลาคุมได้ แต่คนเราคุมไม่ได้ เราไม่รู้เขาจะคิดยังไง ยกตัวอย่างเช่นถ้าอยู่ในกรุงเทพเรารู้จักคริสปี้ครีมใช่ไหม แรกๆเข้าแถวกันระเนระนาดเลยเดี๋ยวนี้ยังเข้าแถวอยู่ไหม เข้าบ้างไม่เข้าบ้างจำไอ้นั่นได้ไหมไอ้ขนมปังเมื่อก่อนชื่ออะไรนะ โรตีบอยอ่ะ เข้าแถวไประเนระนาด แล้วคนก็เลิกเข้าแถวไป ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นว่าอย่างคริสปี้เนี่ยอาจารย์ว่าอีกไม่นานหรอก แต่ถ้าคริสปี้ครีมไปฝืนกระแส มันก็ไม่ได้ ถูกไหมครับแล้วอาจจะไปเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนอย่างเอ่อยกตัวอย่างง่ายๆเลยยกตัวอย่างเช่นคุณตันโออิชิหลายคนคงทราบคุณตันเนี่ยนะครับก็คือทำร้านอาหารใช่ไหมครับแต่ตอนนี้คุณตันไม่ได้เป็นเจ้าของแล้ว ขายทิ้งให้กับ คุณเจริญเจ้าของเบียร์ช้างไปแล้วโออิชิทุกวันนี้ไม่ใช่ของคุณตันนะครับ คุณตันตอนนี้คือบางคนบอกเขาบอกเขาเป็นคนตกงาน แต่ไม่ไม่ใช่ครับคุณตันทุกวันนี้ลงทุนอสังหาริมทรัพย์อย่างไอ้ตรงทองหล่ออะไรอะ ที่มันจัดตอนนั้นช่วงอะไรนะ ช็อปช่วยชาติอะ แล้วก็ทำคอนโดทำพื้นที่นะครับทำไมคุณตันโดดไปอสังหาเพิ่งมาทำไม่ใช่ครับโดยพื้นฐานอดีตคุณตันนั้นทำอสังหาริมทรัพย์มาก่อนแล้ว เขาเปลี่ยนไปในสวิตที่สิ่งที่เขาถนัด ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราเราถึงบอกว่าเวลานักเรียนจะเปลี่ยนไปเรื่องอะไรเนี่ย ดูพื้นฐานให้ตัวเองให้ดี นะฝากเรื่องนี้ครับจะเปลี่ยนเนี่ยพยายามอ้างอิงจากสิ่งตัวเองถนัดอย่างอาจารย์เคยเปลี่ยนนะฮะเช่นอาจารย์หลายคนคงรู้อาจารย์เคยทำเสื้อขาย คืออยากมีประสบการณ์คือลึกๆก็รู้ยังไม่รอดหรอก แต่อยากมีประสบการณ์มันก็ไม่รอดจริงๆครับ ถามว่าเสียใจไหมไม่เสียใจเพราะเรารู้แล้วมันไม่รอด เพราะอาจารย์นิสัยอาจารย์อย่างหนึ่งคือ ถ้าอยากรู้ต้องทำถ้าไม่ทำมันหงุดหงิด มันจะเหมือนกับบางคนมีความฝันแล้วพอโตแก่ๆก็มัวแบบรู้นี้เปิดรู้นี้เปิดใครจะรู้ว่าเปิดอาจจะรอดไม่รอดก็ได้ อยากเปิดร้านอาหารลองเปิดจะได้รู้ปัญหาก็รู้ปัญหาโอ้ปัญหาเรื่องคนนี่สำคัญมากเอาหยุดไปก่อนเพราะเราเราไม่มีเวลาแต่ถามว่าอยากเปิดไหมก็อยากเปิด ก็จะมีประสบการณ์อีก แน่นอนก็นั่นแหละที่อาจารย์เปิด ดีเจก็เป็นมาแล้ว จริง นะฟื้นนิดนึงมาแข่งกันเลยให้ virtual ดี เจ ใครคล่องกว่ากันอะลองดูแล้วกัน scratch สเคิร์ตเนี่ยจังหวะใส่ beat อะโหลดมาไง นะครับ mix เอ็ม วี อย่างเงี้ย ก็ได้รู้เป็นยังไง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราลองดูว่าเพราะฉะนั้นแต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จหรอกมันมันต้องสู้กับสายงานที่เราใช้สมองอย่างเช่นอาจารย์รู้สึกเออ happy ในการดูคอนโด happy ในการดูหุ้นหลักทรัพย์หุ้นลงวันละยี่สิบจุดสามสิบจุดเราเฉยๆเพราะเราไม่ก่อนเราไม่ลงเพราะเรามีแนวของเราไง เราเราจะลงทุนในทำไมเราต้องไปตามคนที่เขาลงกันตัวเองมัน เอ อาร์ ถึงปตท เอ อาร์ ปุ๊บอะไร ซี พี โอ Home Pro เห็นไหม พวกเนี้ยก็วนเวียนพวกเนี้ย ทุกคนคิดเหมือนกันยิ้มก็รวยเหมือนกันหมดเป็นไปไม่ได้ เราต้องหาทางแต่เราก็เคยเจ็บเจ็บมาก่อนไหม นะฮะพี่เจ็บมาเยอะ <laughs> ถูกไหมครับเหมือนนักเรียนก็ต้องหาทางรีบๆ early bird เร็วๆ จะได้ early retire ไง เร็วๆฮะคราวนี้มันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะฝากไว้นะครับ มีคนชอบมาคุยกับอาจารย์โดยเฉพาะลูกศิษย์หรือเพื่อนๆบอกบอกคำมาตรฐานมากเลยคือพอสังเกตไหมครับตอนเด็กก็บอกอยากเรียนเก่งโตขึ้นก็อยากมีเงิน อยากรวยอยากมีแฟนดีๆอยากมีความสุข อาจารย์ก็จะสอนว่า ถ้าคุณอยากรวย อยากมีความมั่นคงดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้อย่าขี้โม้ คุณอยากมีตังค์ดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้สิ่งที่คุณต้องการคือต้องการตังค์ใช่ไหม คุณก็ต้องรู้จักภาษาเงินทอง เพราะว่าภาษาเงินนี่ไม่ใช่คืออะไรดอลลาร์ ปอนด์ เยน จ้าด <laughs> ด้งไหมภาษาเงินคือว่ารู้ว่าในวงการการเงินเนี่ย เขา พูดจาเขาใช้ความรู้ยังไง เหมือนนักเรียนอยากรู้ว่าคนไทยเก่งได้ก็ต้องพูดภาษาไทยได้ ใช่ไหมครับนะฮะเออ เหมือนที่อาจารย์เคยบอกบางทีเราเราไปดูทฤษฎีเองเนี่ยเราไม่ปฏิบัติเราไม่รู้อย่างอาจารย์เนี่ยอยากพูดภาษาเวียดนามมาก เพราะอาจารย์มีความรู้สึกว่าเวียดนามเป็นประเทศที่เรายังสามารถพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือยังยังทำงาน หาประโยชน์จากเขาสูสีกันได้ ไปสู้กับจีนยังไงก็เป็นเบ้เขาอยู่ดี ซี พี แน่ๆโลตัสไปเปิดในในจีนยังเจ๊งเลยแล้วนักเรียนเป็นใครไปชนะเขาอะ คนจีนทำงานเก่งจะตายไข่จำได้ไหมไข่มันยังปลอมเลยอะ ถูกไหม ไอโฟน สองซิม ดูทีวีได้มีเสาเฉยเลยสตีฟจ็อบส์โอ้ my god iPad ออกวันนี้ พรุ่งนี้จีนแม่งขายก่อน iPad จริงอีกมี ยู เอส บี เสียบได้ด้วยรุ่นไหนวะ iPad ไอพุทอะไรไม่รู้ จริงไหม เออแบล็คเบอร์รี่บลูเบอร์รี่อะไรไม่รู้ ชิมิชิมิบลูเบอร์รี่เลย ถูกไหมจริงไหมครับแล้วนี่คือเราถึงบอกว่า สู้เขาไม่ได้เพราะนั้น แต่อาจารย์ก็แต่อาจารย์ชีวิตเรามาเจอคนเวียดนามน้อยเนี่ยเจอที่ไหนอะทีวีก็ไม่มีเปิดทีวีดาวเทียมมีแต่ช่องคอมเมนต์ เคยดูไหมเปิดทีวีช่องอะพรึกกระพึกกระทึกนะเราก็ซื้อตำรามานั่งดู ซินเจียแบงเจียนเจลแบงโอ้โหแบบภาษาอังกฤษนะครับสวัสดีครับ สบายดีเลยครับปรากฏไปไปทานอาหาร เจออะไรฮะเจอ เด็กเสิร์ฟเป็นคนเวียดนาม อาจารย์บอกซินเจียวแบงเขามองหน้า อาจารย์อาจารย์อะไรของมันวะ พอสุดท้าย เรารู้อ๋อทักแค่ซินเจ้าซินเจ้านั่นเองอะ ซินเจียวแบงเขาฟังไม่รู้เรื่องครับ เพราะไอ้เล่มนั้นคือฝรั่งมันเขียน มันไม่ใช่คนเวียดนามเขียน ซินเจียวแบงก็มีความหมายแบบนี้นะเรียนเหมือนอาจารย์มาทักเรียน สวัสดีพะยะค่ะ <laughs> แล้วคนชาวบ้านเขารู้จักพะยะค่ะไหม ไม่มีคือ นี่คือโอ้โหแสดงว่าไม่ใช่ละ แล้วถึงบอกครับว่า เวลาเราเราจะเรียนรู้เนี่ยก็ย้อนกลับมาคือเราสมมติอยากรู้ภาษาเวียดนามเราก็ต้องคุยกับคนเวียดนาม อยากรู้ภาษาอังกฤษก็ต้องมองว่าภาษาอังกฤษคิดยังไงคนอังกฤษคิดยังไง เรียนภาษาอังกฤษไม่ใช่มานั่งมัวแต่แปลเป็นไทย แล้วก็บอกว่าไอ้ที่พูดมาเนี่ยมันถูก เรียนมาแง่ถูกนะครับเพราะฉะนั้น อยากรู้เรื่องตังค์อยากรวยทุกคนอยากรวยไหม เคยรู้เรื่องการเงินอะไรไหม ไม่รู้หรือเอะฝากเงินฝากแบงก์ออมทรัพย์การฝากแบงก์ออมทรัพย์เองยังไม่รวยอยู่แล้ว อยากเป็นหมอ เคยรู้เรื่องหมอหมอเขาใช้ภาษาอะไรกันยังไงกัน อยากเป็นนักการทูตเคยสนใจไหมว่านักการทูตอยากเรียนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยนักการทูตเขาต้องมีอุปนิสัยลักษณะแบบไหน diplomacy เนี่ยเขาใช้อะไร ถูกไหมครับการประชุมอันถัดนี่คืออะไร พอรู้จักแต่อัน <laughs> เขาประชุมอันถัด ไม่ใช่ประชุม อันนั้น นะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับอันนี้ก็ช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ เข้าใจที่อาจารย์สื่อใช่ไหมอยากรู้อะไร อย่าเพ้อเจ้อคุณต้องรู้ภาษานั้น อยากเก่งทางด้านค้าขายคุณต้องรู้เรื่องการค้าขายคืออะไรไม่ใช่คิดเอาเองว่ากูรู้แล้วกูขายเก่งจบเศรษฐศาสตร์จบบัญชีนึกว่าจะเป็นนักค้าขายนักนักธุรกิจจริงๆได้เหรอ ไม่ได้ คุณต้องอะไรครับ ฝึกอาจารย์เจอหลายคนเลยจบเศรษฐศาสตร์มหาลัยดังๆเรียนเศรษฐศาสตร์จบการเงินนะครับ แต่ไม่เคยลงทุนอะไรเองจริงๆเลย ไม่เคยรู้เลยว่าหุ้นคืออะไรลงทุนอสังหาคืออะไรสุดท้ายก็คือจบมาปุ๊บก็นั่งโต๊ะ ก็ทำงานเหมือนเดิมเอกสารเอานำเข้าส่งออกนำเข้าส่งออกส่งออกนำเข้า แต่ไฟพอทำปุ๊บใฝ่ฝันว่าจะมีรายได้เยอะๆมันจะได้ได้ยังไง เดี๋ยวผมเรียนงี้เก่งๆผมรวยเองครับผมท็อปเลข เก่งหวย แล้วเลขมันเกี่ยวอะไรกับการหาเงินนะ ถูกไหม ผมท็อปฟิสิกส์ครับ ฟิสิกส์คุณพูดภาษาฟิสิกส์คุณก็เก่งฟิสิกส์ไปสิ ถูกไหมคุณเรียนให้เก่งแล้วจะมีอนาคตจะมีความสุขจะมีความมั่นคงเรียนเก่งความมั่นคงไม่เกี่ยวกันเว้ย เรียนเก่งก็ได้เกรดดิ ถูกไหมครับอย่าเอามามั่วกันคนละเรื่องกัน เราเห็นว่าไม่งั้นถ้าเรียนเก่งแล้วประสบความสำเร็จแล้วทำไมอย่างตันอุยเชีย เจริญสิริวัฒนภักดีอ่ะเขาไม่จบอ่ะ ถูกไหมเขาเรียนไม่จบอะ ทำไม Microsoft เอบิลเกตเรียนไม่จบมาร์คซักเคอร์เบิร์กเรียนไม่จบอะ Google อะเจ้าของ Google สองคนเรียนไม่จบเหมือนกันลาออกมาก่อน มันไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นภาษาของการมีความมีความสุขก็ต้องนักเรียนก็ต้องทำตัวเองมีความสุข ถูกไหมครับนั่นก็ฝากไว้นะครับเรื่องนี้ก็คืออยากจะเน้นด้านไหนก็เรียนรู้ภาษาด้านนั้นภาษาในที่นี้ไม่ใช่การพูดแต่คือความรู้นั่นเอง นะครับโอเคครับสวัสดีครับ